รถตู้คอมมิวเตอร์เข้าใหม่นะครับหน้าสั้นหลังคาสูงคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลสนนราคาเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับโคมไฟหน้าใสๆดำบางเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะฮะนี่นะครับมีเดิมสันตัวรถบอดี้ตัวรถนะครับใสๆปิ๊งๆเลยนะครับสีบางเดิมรอบคันแน่นอนนะครับอันนี้ตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะครับรถตู้นะครับเป็นรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเข้ามานะคันนี้ใครหารถใช้งานนะครับมาดูกันเลยนะครับสภาพนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับภายในนะบรรทุกคนได้สิบห้าที่นั่งเลยนะฮะใครสนใจหาอยู่นะใช้รับคนรับผู้โดยสารนะฮะสิบห้าที่นั่งนะครับคันนี้นะนี่มาดูเลขไมล์กันเลยนะครับคันนี้นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะฮะนี่ฮะไมล์ณปัจจุบันนะครับแปดแสนอ่าแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสองกิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องเสียงนะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์นะครับใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับนี่แอร์หลังนะครับเปิดปิดตรงนี้ง่ายๆนะครับคอนโซลหน้าเดิมๆบางๆนะครับนี่ครับใครได้ไปนะรับประกันได้ได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันในคลิปเต็มกันได้เลยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมดิ่งเพชรยนต์นะครับวันนี้มีรถตู้เข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับรถตู้คันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับครบสัญญาเช่านะฮะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ สนนราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สภาพสวยบางเดิมรอบคันนะครับรับประกันได้เลยนะครับคันนี้นะมาดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ รถสวยๆปี สิบเจ็ด เนี่ยไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น ราคาแค่นี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆคันได้เลยนะครับนี่ฮะเริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะครับโคมไฟแท้ไฟเดิมโรงงานนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีกรอบไม่มีเหลืองเลยนะครับเนี่ยสภาพใสๆปิ๊งๆอย่างนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสวยๆนะครับได้ทะเบียนไปเลยนะครับเลขสามตัวนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับสองแปดหนึ่งนะคันนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด ใครสนใจนะแคปหน้าจอแคปเลขทะเบียนไว้ได้นะครับผมนี่เดี๋ยวพาชมนะฮะรอบคันนะครับสีบางเดิมรอบคันนะครับลูกค้าอ่ะมาชมที่ซุ้มล้อหน้ากันก่อนได้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีผุไม่มีสนิมนะนี่ฮะสภาพสวยๆใสๆนะครับไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยการปะผุปะปะผุเลยนะครับ คันนี้นะครับได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ดไปด้วยนะฮะลูกค้านี่ครับสภาพเหลี่ยมคมสันตัวรถนะครับนี่บางเดิมรอบคันนะครับเสียงดังกังวานนะครับกระจกแท้เดิมโรงงานโตโยต้ารอบคันนะฮะมีตาโลโตโยต้า รอบคันเลยนะฮะนี่ บางๆเดิมๆนะครับเสียงสีเดิมๆเหลี่ยมคมสันนะฮะไม่ต้องเก็บงานนะครับนี่ ใครได้ไปคุ้มมากนะครับคันนี้นะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับเป็นรถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับมีการเช็คระยะ service ที่ศูนย์ toyota ตลอดทุกระยะนะฮะนี่นะครับนี่ครับสภาพเปิดด้านหลังนะครับเบาะแถวที่แถวสุดท้ายเนี่ยสามารถพับและแขวนเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้นะฮะเนี่ยฮะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เดิมรอบคันนะฮะตั้งแต่ล่างยัน หลังคาเลยนะนี่ให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับลูกค้านี่แท้ๆเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่ขยับนะฮะไม่มีร่องรอยนะนี่ไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ ครบสัญญาเช่านะฮะได้รับการ service ดูแลที่ศูนย์ toyota ตลอดทุกระยะนะครับเนี่ยฮะโคมไฟแท้ไฟท้ายเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะครับไม่กรอบไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีร่องรอยน้ำค้างขังนะ เนี่ยฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อ่ะดูเม็ดอาร์คด้านล่างกันนิดนึงนี่ฮะตรงกรประตูเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คสวยๆคมๆเดิมๆนะครับเรียงเป็นแถวเลยนะครับแสดงว่าท้ายกับฝาท้ายเนี่ยไม่มีการทำมาไม่มีการโดนชนมาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมสภาพด้านรอบคันด้านอื่นนะ นี่ เนี่ยฮะ ซุ้มล้อหลังสักหน่อยนะฮะนอกจากหน้าแล้วนะครับหลังนี่เดิมๆใสๆนะครับไม่มีผุไม่มีการปะนะครับนี่ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับ ใช้งานอีกยาวๆนะฮะนี่ครับสภาพนะโอ้โหสวยๆเลยนะครับยางก็ปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ นี่ฮะบานสบานสไลด์หนึบๆเลยนะครับเบาะภายในนะครับเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับสิบห้าที่นั่งนะฮะลูกค้านี่ฮะฝ้าสะอาดสะอ้านนี่ฮะ ใช้งานอีกยาวๆเลยนะครับใครต้องการรถใช้งานบรรทุกผู้โดยสารเยอะๆเนี่ยแนะนำเลยนะนี่ครับอ่ะ นี่ครับโอ้โห เรียงเม็ดอาร์คเรียงเป็นแถวกลมสวยงามคมๆอย่างนี้เลยนะลูกค้าเนี่ยตั้งแต่ล่างยันบนเลยนะแม้กระทั่งตัวรางน้ำฝนนะนี่ฮะ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะลูกค้า โอ้โหรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีลงข้างทางนะครับ นี่ โอเคนะครับใครสนใจนะทักเข้ามาด่วนได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาที่ผมนะเดี๋ยวเบอร์โทรด้านล่างมีมาให้นะครับผม โอเค นี่ฮะ สภาพนี่เช็คให้แล้วนะเบาะใช้งานไม่มีไม่มีย้วยนะครับเบาะแน่นๆตึงๆทุกที่นั่งนะครับลูกค้า ระบบแอร์เช็คให้แล้วนะครับใช้งานได้ทุกจุดนะฮะ โอเคนะมาดูภายในคอนโซลกันบ้างนะครับผม คันนี้นะคอนโซลเดิมๆนะลูกค้านี่สวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะฮะสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่องเสียงนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ติดมาให้ด้วยนะฮะ อย่างที่แจ้งไปนะคันนี้ระบบแอร์ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะตัวแอร์ไฟแอร์หลังเนี่ยกดตรงนี้นะนี่คู่หน้ามีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับโอ้โห ใจไปคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะนี่ครับรถสวยบางเดิมโรงงานนะครับรถสวยเดิมโรงงานนะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเช็คระยะที่ศูนย์ toyota ตลอดนะฮะ รถหน่วยงานเนี่ยได้รับการ service ตลอดที่ศูนย์ toyota นะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับรถคัดเกรดมาจริงๆนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม body โครงสร้างเดิมรอบคันได้ไปใช้งานสบายใจใช้งานยาวๆเลยนะครับ นี่ฮะใครหาอยู่นะครับทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือว่าจะ request มาที่ผมก็ได้นะครับดิ่งเพชรยนต์นะเดี๋ยวผมแนะนำหารถให้นะครับดูคลิป ได้ทุกคันนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับรถของเรามีให้เลือกอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คันเลยนะฮะเป็นรถหน่วยงานราชการทั้งนั้นนะครับรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะครับเนี่ยฮะใครสนใจที่จะมาดูรถทดลองขับนะครับมาได้นะครับที่มีนบุรีนะครับที่เสรีไทยหกสิบแปด นะครับหรือมาที่แยกมีนบุรีนะครับหรือจะโทรมาที่มามาที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้นะครับแชร์ location ให้นะครับอ่ะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ นี่ เสียงเงียบๆอย่างนี้นะสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะเสียงเงียบๆอย่างนี้เลยนะครับระบบแอร์ใช้ได้ทุกจุดนะนี่เปิดให้ดูนะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับรถรับประกันนะมี warranty จากทางเพชรยนต์เราด้วยนะครับใครหาอยู่นะฮะมาได้เลยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบสอง กิโลไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะครับนี่ฮะเช็คให้แล้วนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับเป็นตัวโฉมกันดั้มนะครับหน้าสั้นหลังคาสูงนะครับวงเลี้ยวแคบมากนะขับง่ายสบายนะครับทัศนวิสัยดีใครหารถใช้งานนะครับ วิ่งใช้งานวิ่ง ในครอบครัวหรือจะวิ่งเอางานเนี่ยทักมาคุยมาสอบถามกันได้เลยนะฮะนี่ฮะอ่ะ พาชมกันนิดหน่อยนะครับแผงประตูหน้านะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับนี่ซูมให้เห็นชัดๆจะๆนะ ซูมให้เห็นชัดๆจะๆเลยนะครับ ใครสนใจเนี่ยทักมาคุยมาสอบถามได้นะครับรถบางเดิมรอบคันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมมาแน่นอนนะครับนี่ให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์คหัวนงหัวน็อตหมดเลยนะฮะ ใครหาอยู่นะใครหาอยู่ทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะฮะนี่ฮะกระดูกงูนะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆอย่างนี้นะรอบคันนะครับลูกค้า นี่ เรากล้าให้ดูนะครับดูตัวแผงประตูนะครับสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักมาเลยนะครับรางน้ำฝนก็รอบคันนะ เดิมๆรอบคันนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด ได้สวยเดิมนะครับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับใครหาอยู่นะ คุ้มมากนะครับใช้งานอีกยาวๆนะครับโอเคนะ คันนี้ อึ๊บสักครู่นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะฮะ ด้านหน้า มา นี่ด้านหน้านะครับ บางเดิมนะครับ รอบคันนะลูกค้า นี่ฮะหม้อลมเบรกนะ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะ นี่ครับเดิมๆนะครับ สายฟงสายไฟนะครับ มาร์ค คิว ซี สียังอยู่เดิมแท้ตลอดอยู่รอบคันเลยนะครับ นี่ cooler นะครับ น้ำยา cooler เอกลักษณ์โตโยต้าเลยนะฮะ เป็นสีชมพูนะฮะ นี่นะครับอามาดูตัวซีลดูแก้มดูหัวน็อตกันบ้างนะครับ ซีลทางมะพร้าวก็เดิมนะฮะเนี่ยซีลทางมะพร้าวจะต้องเป็นคนละคนละสีกับตัวถังตัวโครงสร้างของรถนะครับ ถ้ามีสีเดียวกันเนี่ยสันสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่ามีการสาดสีต้องมีการชนมานะครับ นี่ครับหัวน็อตเดิมๆนะครับน็อตไม่น็อตไม่ขยับนะ ไม่มีร่องรอยการไขนะครับ นี่ไล่มาเลยนะ ฝากระโปรงนะครับ ปั๊มนูนโตโยต้ายังอยู่นะครับ นี่คมๆชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้า อ่ะมาดูที่ห้องเครื่องกันต่ออีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ว่าเครื่องบางๆเดิมๆนะครับ เครื่องบางๆเดิมๆนะครับ เครื่องแห้งๆนะ รถแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ใช้งานอีกยาวๆเลยนะฮะใครหาอยู่นะครับ รถ สิบห้า ที่นั่งนะครับ ลูกค้าคันนี้นะ สิบห้า ที่นั่งนะ ใครหาอยู่นะ มาได้เลยทักมาทักมาได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับ เครื่องไม่สั่นนะครับ หัวฉีดนะครับ ยังมี mark คิว ซี เดิมอยู่เลยนะฮะ ใช้งานอีกยาวๆนะครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะ อัตราเร่งเนี่ยตอบสนองแน่นอนนะครับ เนี่ยฮะ ไม่มีร่องรอยนะครับ ยังอยู่ดีครบทุกจุดนะครับ ตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ เช็คให้แล้วนะ แผ่นเพจนะ นี่อยู่ใต้ที่นั่ง นั่งหน้านะ คนนั่งหน้าครับผมนี่ ใครได้ไปคุ้มนะครับคันนี้นะ สนใจทักมาคุยมาสอบถามกันได้เลยนะครับ รถหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจครบสัญญาเช่านะฮะ โอ้โหนะ รถปี สิบเจ็ด เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับสนนราคาดำลงมาให้แล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เรามีรถให้เลือกอีกประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ คันนะครับ ใครสนใจทักมาคุยมาสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างได้นะ หรือจะ request มาที่ผมได้เลยนะครับ ดิ่งเพชรยนต์นะ เดี๋ยวหารถสวยๆ งามๆให้นะครับ รับรองประทับใจนะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางนะ เราจัดการให้นะครับผม หรือว่าไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการรถสไลด์นะครับผม ทักมาคุยมาสอบถามกันได้เลย ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ได้ว่าจะเป็นเอกสารเออเพิ่งทำงานเอกสารไม่ครบ ไม่มีเอกสารชัดเจน ทักมาคุยมาสอบถามกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม ก็วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ